This video was brought to you by Better Planner, Kempower, Marcus Bil and Stormberg. สวัสดีครับ Good morning หรือว่าเที่ยงแล้วเนี่ย ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ ที่ Scandic Narvik แล้วก็เรากำลังจะ check out แล้ว แล้ววันนี้นะเราจะเดินทางจากนี่ไปโมอิรานเนาะแค่สี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตร <laughs> แต่ว่า โอเค แล้วก็เนี่ย ที่นี่นะ ผมสังเกตว่ามันเสียงดัง โรงแรมมันอยู่ติดกับอันนี้เป็น อี หก นะถนนใหญ่แล้วนะ main road นะ แล้วก็ได้ยินเสียง ตลอดเลยนะ โดยเฉพาะรถบรรทุกนะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่เราไปพักที่นอร์วิกทุกทีนี่เราก็ plan แบบอื่นไปพักที่อื่น อาจจะตรงไปทรุมเสนะ ก็ต่อไปนี่ก็ คงไม่พักที่นี่หรอก <laughs> มันเสียงดังไปหน่อย <laughs> แต่ว่าวันนี้นะ ฝนตก คงจะตกทั้งวันเลยนะ หรือว่า เออก็ตกนานเลย ก็แปลว่า มันคงจะใช้ไฟฟ้ามากกว่า วันอื่นนะ เมื่อวานเราใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะส่วนใหญ่ วันนี้คงจะเป็น สองร้อย วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แล้วก็เนี่ย ถ้าคุณ plan หน่อยนะ แล้วก็เลือกโรงแรมที่มันมีที่ชาร์จนะ ก็จะได้ ชาร์จตอนเย็น เหมือนที่นี่อ่ะ ต้องเช็ค plug share นะ ว่ามันมีไหมอ่ะ แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป fast charge หรือว่าไปที่อื่น แล้วก็ เราก็จะได้เริ่มทุกวันแล้วก็มี หนึ่งร้อยจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะ plan ก็คือเราจะไปที่ท่าเรือก่อนนะ เอ่อมันมีสอง option นะ เรือออก เอ่อบ่ายโมงสิบห้า แต่เราก็ต้องรีบมาหรือว่าออกบ่ายสองแล้วก็เลือกบ่ายสองก็จะได้ไม่ต้อง เอ่อออกเช้าไปหน่อยก็สบายๆนะ ตอนนี้เรามาถึงเฟสกันแล้วนะ แล้วก็ที่นี่ก็ เป็นที่ชาร์จอีกที่หนึ่ง เอ่อ ผมไม่รู้นะวันนี้นะ รถมันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ มากกว่าเมื่อวานตั้งเยอะเลย เนี่ย แล้วก็ที่นี่นะ มันมีแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ มันจะเป็นอย่างนี้จนถึงพรุ่งนี้เย็นเลยนะ จากนี่ไปอีก โอ้ กี่กิโลเมตรนะ อีก เจ็ดร้อย แปดร้อย กิโลเมตรนะ มันจะเป็นแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ไม่มี High Power Charger เลย นอกจากถ้าคุณขับ Tesla แต่ว่าคันนี้มันชาร์จที่ Tesla ไม่ได้ แล้วก็ ในเมื่อวานนะเราใช้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ วันนี้ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะว่ามีฝนเยอะหรือว่า อย่างอื่น แต่ว่า เอ่อ มันใช้ตั้ง สองร้อยสิบหก วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเนี่ย สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรจาก ทรุมเอ้ยเอ่อนอร์วิกนะ แล้วก็เราต้องขับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรไปมุยรอนเนาะ แต่ว่าก็ดีว่าวันนี้เราไม่ได้จะขับไกลนะเนี่ย มันใช้เวลานานนะกับเรือเนี่ยนะ เอ๊ะ จนสุดท้ายเราใช้เรืออีกที่หนึ่งนะ ฮะ เราขยับอย่างนี้ได้เหรอมัน โอเค ก็อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร คราวนี้นะ มันไม่บอกนะว่าเราจะไปถึงแล้วก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ มันแค่บอกว่า ไปไม่ได้ ต้องชาร์จ มากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร เราก็จะอยู่นี่สักพักหนึ่ง เอ่อ ตอนนี้รถมันรับแค่ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ อ่า โอเค ก็เป็น มันเป็นแค่นี้อะ ถ้าเรามี Tesla ไปที่ Supercharger เราก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ แต่ไม่เป็นไร เราก็ได้ขับตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจะเข้าน้ำไปหาอะไรกินนิดหน่อยมั้งที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่ารถมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ ใกล้จะถึงเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ย แล้วก็เห็นว่ามันมีรถไปทางเหนือ มากกว่าที่ไปทางใต้นะ เขาคงจะเริ่มไปแอวกันแล้วเนี่ย โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะ ที่จะขับไป เดี๋ยวจะเช็คดูว่าตอนนี้เราชาร์จนานแค่ไหนเนี่ย เอ่อ อ๋อ สามสิบสาม นาที โอเค แล้วก็ <laughs> ได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็โอเคเนี่ย ถ้าเราจะขับไกลกว่านี้นะ สมมุติว่าวันนี้เราจะขับ เจ็ดร้อย แปดร้อย กิโลเมตรนี่คงจะทรมานนะ แต่ว่า ขับประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย กิโลเมตรนี่ก็พอดีพอดีนะกับคันนี้ <laughs> เรามาถึงมุยรอนแล้วเนาะ แล้วก็จากนอร์วิกมาที่นี่นะ ใช้เวลาตั้งเจ็ดชั่วโมงเลยนะ โอ้โห ช้ามากเลย เพราะว่าเราต้อง นั่งเรือมาด้วยอะ แต่ว่าเนี่ย ผมเคยอยู่ที่นี่นะ เมืองนี้อะตั้ง โหยี่เอ้ยสามสิบกว่าปีแล้วนะ เคยมาอยู่ที่นี่ ตอนนั้นเป็นเด็กละอ่อน สี่ขวบสี่ถึงสิบขวบนั่นแหละอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้นี่ จำเมืองไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันคงจะเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะ แต่ว่าแต่ว่าผม อาจจะรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะที่นี่นะ ทางโน้นมันเคยเป็นตลาดมั้งเนี่ย แต่ว่านอกจากนั้นนี่เมืองนี่เปลี่ยนเยอะเลยเนี่ย จำไม่ได้เลย ว่า อะไรเป็นอะไร อันนี้ใครเป็นถนนคนเดินเอ๊ะ โอเค แต่ว่าเราจะไปกินร้านอาหารไทยนะ คิดว่าไปทางนี้นะเนี่ย เออน่าจะล้ำนั่นนะร้านนั่นนะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าต้องจอดที่ไหนก็ เดินไปหน่อยแต่มันอาจจะมีที่จอดใกล้ๆนะไม่แน่ใจอ่ะเขากำลังขุดถนนอะไรเนี่ยปิดถนน โอเค อ่านมาแล้ว อันนี้เป็นส้มตำนะตำไทย แล้วก็มี ลาบหมู อ่ะ แต่ว่า ส้มตำเนี่ยนะ เนาะ มันดูเหมือนก็มีพริกเยอะ
อือฮึ
อืมเดี๋ยวลองชิมนิดหน่อยนะ อือหือเผ็ดมาก เผ็ดมาก เขาอาจจะเข้าใจผิดนะเพราะว่า เราสั่งว่าเผ็ดน้อยสุดนะ อันนี้เผ็ด นับกินได้ไหมเนี่ย
อ่าไม่รู้ค่ะแต่ว่าเผ็ดอยู่นะสำหรับแอมอะ
โอเคถ้ามันตามกินลาบมั้งตัวก็กินนี่ <laughs> แล้วของหวานเนี่ยนะวันนี้เป็นไอติม กับกล้วยทอด กับผลไม้ ยำ กล้วยทอด เนี่ยลองกินนะ กับไอติม อืมอร่อยดี แล้วก็มีผลไม้ด้วย อืม โอเค กินเสร็จแล้ว แล้วก็ร้านนี้นะ บอกว่าล้ำนะ ลาบนี่ รสชาติแปลกๆหน่อย แล้วก็ ส้มตำนี่ก็โคตรเผ็ดเลย แล้วก็อาหารมาช้ามาก ประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วก็จะมา แต่ของหวานก็อร่อยดี แต่ว่า เอ่อนั่นน่ะ ส้มตำนั่นนะ เขาไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาว ไม่ได้ใส่กุ้งแห้ง แปลกนะ <laughs> แล้วก็ อะไรกันแล้วที่นี่ก็แพงด้วยแปดร้อยห้าสิบกิโลเลย ประมาณหูเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยห้าสิบโลแปดคน สามพัน มันสามพันบาทแล้วนะโห เออคราวหน้าประมาณแล้ว <laughs> โอเค ไปเช็คอินโรงแรม แล้วคืนนี้นะ เราจะไปพักที่ Scandic เมโกน แล้วก็ปัญหากับที่นี่นะ คือ มันไม่มีที่ชาร์จสำหรับเรา โอเคอ่ะมันมีเอ่อโอเค เขาเพิ่งจะ ตั้งไว้นะ Type ทู เนี่ย หลายที่เลยเนี่ย เอ่อเปเลอะเลย Zaptec เนี่ยเนี่ยข้างฝาเนี่ยมีเต็มเลยเต็มเลย แต่ว่า มันยังไม่เขายังไม่ได้เปิดไฟ <laughs> เขาพูดถึงว่า อีก สองสาม วันจะเปิดแล้ว แต่ว่ามันจะมี ปลั๊กธรรมดานะ อันนี้ กับอันนี้นี่ เอ่อที่คนอื่นเขาชาร์จ แล้วก็ตอนเรามาที่นี่นะ มันก็มี เอ่อมันมีที่ว่าง ที่หนึ่งที่นี่อ่ะ แต่ว่ามันโคตรแคบเลยเนี่ย เอาดินี่จอดเบี้ยว แล้วก็ แคบมากเลยผมไม่อยากจะจอดที่นี่นะ เออ <laughs> มันจะมันจะต้องบุ๊บกัน มันจะต้องเปิดประตูใส่กัน ผมก็ช่างมัน เราไม่ต้องชาร์จ มันไม่ได้ จำเป็นขนาดนั้นหรอกก็ช่างมันก็แปลว่าตอนนี้อ่ะ อ่าเราต้องไปชาร์จที่อื่น แล้วก็พรุ่งนี้นะ เราจะขับจากมุยรานาไปทรอนเฮม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร <laughs> แอมบ่นตอนเราไปทางเหนือว่า เราขับไกล ขับนาน <laughs> ผมก็ว่าโอเค โอเค เราก็แบ่งให้มันเป็นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อวันก็ได้ <laughs> แต่ว่า เอ่อเนี่ยเรามีแค่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราชาร์จหน้าโรงแรมไม่ได้ ก็แปลว่าเราต้องไปชาร์จที่อื่น เอออันนี้อ่ะคือ plan B ผมก็ได้กะแล้วนะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตอนนี้เราชาร์จ ห้าสิบ กิโลวัตต์ของ Mer Charger บางคนก็อาจจะจำที่นี่ได้นะ ใช่ อันนี้มันเป็นที่เราจอดทุกครั้งตอนเราขับไปเอ่อ Arctic Circle นะ กับ test รถคันอื่นนะ ตอนผมมาคนเดียวนะ แล้วผมก็จะมาชาร์จที่นี่ มันเป็นแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็มีเวลาหน่อยไปไหนไม่ต้องรีบไปไหนหรอก แล้วก็ ถ้าเราอยากจะเข้าห้องน้ำหรือว่าหาอะไรกิน ถ้าเรายังไม่อิ่ม <laughs> มันก็มี Circle K ที่โน่นนะ ก็ดี แต่ว่าอันเนี้ย เนี่ย เอ่อเดี๋ยวจะให้ดูนะอ๋อโอเคโอเคนั่นนั่นที่นี่นะ มันมี supercharger ใกล้ๆเนี่ยเลยนะ ถ้าเรามีเทสลา เราก็แค่ ไปชาร์จสัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็แบตเตอรี่มันก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็มีไฟฟ้าพอที่จะขับไปพรุ่งนี้ แต่ว่า เพราะว่า เราไม่มีเทสลา เราได้เเดี๋ยวเช็คดูนะว่าเรารับเท่าไหร่เนี่ย มันไม่เป็น ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะ มันจะเป็น อ่าสี่สิบสาม กิโลวัตต์อืม เปิดเครื่องอุ่นมันก็กินไฟฟ้านิดหน่อย อ่าถ้าเราปิดเครื่องอุ่นมันจะเป็นยังไง โอเค ปิด โอเคสิมันจะเป็น สี่สิบสี่ไหมอ๋อ เครื่องอุ่นใช้ หนึ่ง กิโลวัตต์ อืมถ้าจะชาร์จเร็วๆก็ต้อง ดับ แอร์หรือว่าดับเครื่องอุ่นอ๋อใช่มันใช่มันมันจะหนาวในนี่เราเปิดเครื่องอุ่นนะ โอเค แต่ว่าผมก็ได้เตรียมแล้วนะ เอาคอมมาด้วย เอาหูฟังมาด้วย เราก็จะทำงานหน่อยเนี่ย Windows เก้าสิบห้า เย่ ต้องตัดวิดีโอที่เหลือ ก็ คุณก็ต้องหาอะไรทำหน่อย ระหว่างชาร์จ ถ้ารู้ว่ามันอาจจะนาน เพราะว่าเราคงต้องชาร์จนี่ประมาณ ไม่รู้ว่าอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วบ้างหรือว่า สี่สิบห้า นาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงดูก่อนดูก่อน โอเค ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีอ้าวโอเค โอเค เราก็จะชาร์จนี่ แล้วก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าจะเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรจะไปซื้อขนมก็ไปที่ปั๊มมันก็ได้สบายดี เราได้อยู่นี่เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ เนี่ยตอนนี้ชาร์จ ชาร์จมากกว่าผมกะนะนะ แล้วก็ ไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย รถมันยังรับตั้ง สามสิบสอง กิโลวัตต์นะนะ อืม คันนี้มันก็ชาร์จเร็วนะ เร็วเร็วฮะเร็วเร็ว โอเค แต่ว่า เอ่อผมยังทำงานไม่เสร็จหรือว่าได้ได้ตัดวิดีโอเสร็จแล้ว แต่ว่ามันกำลัง run แต่มันใช้เวลานานนะเนี่ย แต่ว่าเราก็ให้มันทำงานที่โรงแรมก็ได้ แล้วก็เออเมื่อกี้นี่นะ ผมก็กำลังจะหยุดชาร์จแล้วก็เจอแฟนคนหนึ่งแล้ว follower โอเค ผมไม่รู้นะทำไมเราต้องเรียก follower follower มันยาวไปนะ เอ่อมีคนหนึ่งบอกตั้งนานแล้วว่าเออน่าจะเรียก follower เมื่อก่อนผมก็เรียกแฟนนะ แต่ว่าก็กลายเป็น follower แต่ว่าโอเค ตรงนี้กลับไปจะเรียกพยายามเรียกแฟนนะ มีแฟนคนหนึ่ง ที่ชาร์จเอ่อที่ที่เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ได้ดูวิดีโอนะก็คุยกันหน่อย แล้วก็ เอ่อผมได้เจอแฟนตั้งหลายที่นะทริปนี้อ่ะ บังเอิญไปเจอเราไม่ได้ประกาศเลยนะว่าจะไปไหนอ่ะใช่ไหมไปเจอที่ร้านอาหารไปเจอในเมืองคนขับแท็กซี่ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็โอเค แต่ว่าตอนนี้นะเราก็มาล้างรถ ผมก็จะพยายามพยายามล้างรถเอ่อตอนมีโอกาสเอ่อได้ล้างที่หนึ่งที่ทรุมเสใช่ทรุมเสครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็นี่ครั้งที่สอง เอ่อก็ clean นิดหน่อยมันจะได้ ไม่เปื้อนไปเนี่ยอันนี้เป็น self wash นะเราก็แค่เข้ามาในปั๊มน้ำมันบอกว่าเราจะ เอ่อเราจะล้างเท่าไหร่ ยี่สิบกิโลหน่อยแค่นั้นอ่ะแค่แค่เอาน้ำฉีดนิดหน่อยให้ให้แมงวันอะไรออกไปนิดหน่อยแล้วก็ข้างหลังมันเปื้อนเนี่ยฝุ่นอะไรเยอะเนี่ย press car เนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามันมันคงไม่มีมันไม่เขาไม่ได้มีเซรามิก ไม่ไม่แน่ใจนะมันดูเหมือนก็มันอาจจะมีเออมันคงไม่มีหรอกเขามีเขาว่า บางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมผมได้ยืมรถหรือว่ามีมีรถกี่คันเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้มีรถหลายครั้งนะ ผมยืมรถจาก แบรนด์แบบ บี เอ็ม หรือว่า Volkswagen หรือว่า Hyundai Kia ผมก็จะยืมรถมันเป็น press car แล้วเนี่ย เหมือนอันนี้อะ press car เนี่ยมันจะเป็น มันไม่ใช่เป็นที่ร้านมันเป็นที่เขา import แล้วนะเหมือนอันนี้อะ แล้วก็ เขาก็จะให้ นักข่าวหรือว่า influencer YouTuber อะไรยืม press car แล้วก็เขาก็ไม่ไม่ไม่มีนานนะก็จะให้คนยืมแล้วก็ เขาก็ <laughs> คนที่ test รถเขาก็ใช้ไปแล้วก็สักพักหนึ่งหกเดือนหนึ่งปีเขาก็ขาย press car แล้วก็ซื้อใหม่มั้งประมาณนั้นอ่ะ ก็อันนี้ <laughs> press car ยืมยาวมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ห้องอันนี้นะเป็น superior room มันก็เกรดสูงกว่า basic room นิดหน่อยวันนี้เราไม่ต้องพักที่ suite ก็ได้ ที่นี่มันก็โอเคนะเนี่ย ดูดีหน่อยมีเก้าอี้นี่ มีโต๊ะ นี่ แล้วก็ วิวข้างนอกนี่ เป็น วุช อย่างนี้ <laughs> ไม่เห็นวิวสวยเลยเลย ธรรมดาธรรมดาที่นี่ เออยังไงก็ได้ เราแค่จะนอนนี่หนึ่งคืน แล้วก็ห้องน้ำนะเช็คดู อืม ห้องน้ำก็ดูดีหน่อยนะ ดูใหม่เลย ก็ไม่ได้แคบไป ฮะ นั่นนะแต่ว่าเตียงเนี่ยนะสูงมากเลยเนี่ย <laughs> ทำไมมันสูงสูงขนาดนี้เลยฮะแอมยังบอกเลยสูงต้องปีนขึ้นไปต้องเอาบันไดปีนขึ้นไป โอเคตอนนี้ก็จะพักผ่อนแล้วก็หลับแล้วพรุ่งนี้ก็ขับไปอีก นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ